ผู้หญิงคนนี้นำบอดอ๋อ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 ทุกคนแล้วนะเอาบอนมากินนะทุกคนแล้วย่ำแบบอร่อยอร่อยแบบคือแบบของที่สุดในโลกใบนี้แหละทุกคนมันสิแซ่บนะทุกคนอ่ะฮะจุกรึจุกรึมาแล้วนะทุกคนแล้วเขาก็ได้ทำการปอกจวดจาดจาดจวดแล้วก็ได้ดมกลิ่นของมันแล้วโอ้กลิ่นคือน้ำจากเทือกเขาหิมาลัยเลยทุกคน <laughs> แล้วเขาก็ได้ทำการคุยกับเจียวไปเนาะง่ำเข้าไปที่ปาก แล้วมันจะเป็นอะไร มันกำลังโคเลโคเลประสวนมวลสารในปากเออเออมันอย่างมันเกิดอะไรขึ้น ตอนแรกเขาคิดว่าเขากินเอาบอนคันเลยทุกคน คือมันเจ็บ มันแสบ มันฮ้อนขนาด ณ จุดจุดนั้นเขาบ่ฮู้เลยว่ามันมันเกิดอีหยังขึ้นเขาหีบแล่นไปหาน้ำก่อนหมู่เลย เพื่อที่จะพยายามล้างให้มันออกให้หมดนะเพราะมันทั้งเจ็บทั้งแสบทั้งฮ้อนนะทุกคนแบบ ถ้าคนที่เคยถืกบ้งหานดาดเนาะก็จะฮู้เนาะว่ามันเจ็บส่ำใดแต่มันคูณเป็นสิบเท่ามันคือแบบมีเข็มเป็นพันอันมาแทงที่ปากเรานะทุกคนมันทั้งเจ็บทั้งฮ้อนแบบเฮาเฮ็ดหยังบ่ได้เลยตอนนั้นได้แต่บ้วนปากอย่างเดียว